คือการทำการเกษตรเนี่ย จะทำอย่างไรให้มันยั่งยืนทนต่อภัยแล้งได้ทนต่อภัยน้ำท่วมได้โคกหนองนาคือคำตอบ
สมมติผมไปโรงพักนะครับ
อ่า
ผมก็หิ้วไปสักถุงสองถุงครับ
อืมโห
ผมก็ไปฝากเขาครับ
เห็นผู้กองมาแล้วนี่ดีใจเลย
เรามีที่อยู่กลางเมือง ก็เลยมีความคิดแนวคิดอันหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
เราจะสร้างโรงแรมในแนวของโคกหนองนาโมเดลอยู่ข้างใน อาจารย์โก้บอกว่ากลางเมืองเนี่ยนะผมบอกใช่ครับ
ร่วมเดินทางโดย เมืองไทยประกันชีวิต สายการบินไทยเวียตเจ็ท
วันนี้เที่ยวไป Like a Local จะพาไปชมวิถีชีวิตที่เราดีไซน์ได้ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยการทำโคกหนองนา จะเป็นยังไงตามไอไปดูกันเลยค่ะ
คือการทำการเกษตรเนี่ย จะทำอย่างไรให้มันยั่งยืนทนต่อภัยแล้งได้ทนต่อภัยน้ำท่วมได้โคกหนองนาคือคำตอบนะครับไม่ใช่ ทำไปแล้วเจอแล้งก็ตายเจอท่วมก็ตายฉะนั้นการจัดการน้ำการจัดการดินการจัดการป่าการจัดการคนองค์รวมอยู่ในโคกหนองนาทั้งหมดเลยครับ หนองเป็นที่ที่เก็บน้ำน้ำจะไหลจากที่สูงลงไปที่ต่ำไปเก็บสะสมเอาไว้แล้วเราก็ ดึงน้ำจากหนองเนี่ยขึ้นมาใช้ลดพืชผักผลไม้บนโคกที่ อยู่ในระดับสูงกว่าระดับน้ำท่วมนะครับนาข้าวก็เป็นนาข้าวปกติที่ไม่ใช้สารพิษสารเคมีฉะนั้นโคกหนองนาจะทำให้ชีวิตคุณมั่งคั่งและยั่งยืนได้จริงๆครับ ลูกศิษย์อาจารย์ยักษ์ลูกศิษย์อาจารย์โจเนี่ยผ่านการฝึกอบรมไปแล้วเนี่ยเป็นหลักแสนคนเลยนะครับเพราะฉะนั้นทำธุรกิจ เป็นคนกลางที่จะรวบรวมผลผลิตที่เหลือกินจากแต่ละบ้านของศิษย์ยักษ์กระโจนเนี่ย มาทำการตลาดให้ขยาย คนกินให้มากขึ้นและคนกินยังสามารถเป็นเจ้าของบริษัททำธุรกิจร่วมกันเหมือนคล้ายๆสหกรณ์ผู้บริโภคของญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เลยครับ
โอ้โหเรามีหมาดของเราด้วย
ใช่ครับพี่
อันนี้คือที่หนาบอกว่า
เก็บของเหลือกินจากแต่ละบ้านมาใช่ครับ
ไปเก็บของ <laughs> เหลือของคนอื่นเขา
ใช่ครับเชิญครับ
มาดูซิว่ามีของเหลืออะไรน่ากินบ้าง
ใช่เลย เหลือเนี่ยไม่ใช่เหลือดิบๆสดๆอย่างเดียวนะเราเหลือแล้วเอามาแปรรูปได้ด้วยใช่ครับอันนี้คืออย่างแรกจากนาเคมีเป็นนาธรรมชาติอันนี้คือข้าวกล้องสันปะตอง
ดี ค่ะแปรรูป
อันนี้เป็น product champion ของเราเลยใครที่ไม่เคยกินอย่าเพิ่งตายนะครับ
ห้ามตายก่อนนะ
เพราะว่า ใช่ห้ามตายก่อนเพราะว่าเป็นข้าวกล้องที่นิ่มไม่แข็งและไม่แพงด้วย
หลายคนอาจจะบอกว่าหุงข้าวกล้องแล้วมันแข็งเลยไม่อยากกินแต่อันเนี้ย
ใช่ครับ ใช่
หุงนิ่มหอมอร่อย
ใช่ครับ อันนี้เป็นอาหารทะเลด้วยนะครับจากประมงพื้นบ้านที่เป็นเครือข่ายของศิษย์ยักษ์กระโจนเหมือนกันมีการทำประมงแบบอนุรักษ์
ค่ะ ค่ะ
ขิงข่า
สมุนไพรเหล่านี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยทางยักษ์กระโจนก็มีสูตร
ใช่ครับ
สมุนไพรด้วย
เจ็ดนางฟ้าไว้สำหรับรักษาหวัดไม่ให้ลงปอดคือพอพี่ไอเป็นหวัดปุ๊บเนี่ยนะ
ค่ะ
ดมและดื่มน้ำเจ็ดนางฟ้าก่อนได้เลยเราแจกฟรีนะครับเรามารับได้เลยครับที่ร้านยักษ์กระโจนทุกสาขาทั้ง3 สาขา
อื ม คือเอาน้ำไปดมนั่งดมเงี้ยหรือว่าต้อง
ใช่ต้องอุ่นให้ร้อน
อุ่นแล้วเอาดมควัน
ใช่เราแจกน้ำเราไม่ได้แจกสมุนไพร
ค่ะ
เราแจกน้ำเจ็ดนางฟ้ามีสัมมกรมีบรรทัดทองมีรุ่งอรุณพระราม2ครับ
มีหลากหลายสาขาดังนั้นเข้ามาขอเรื่องน้ำเจ็ดนางฟ้าได้แต่
ฟักแฟงแตงไทยฟักทองมันหัวไชเท้า อันนี้คือสิ่งที่เราเก็บจากของเหลือกิน
อันนี้ฟักนะเนี่ย
ดูที่ พี่ไปเห็นในตลาดขายอย่างนี้ไหมไม่มีหรอก
ไม่มีนี่ฟักใหญ่มากอ่ะ
เราไม่มีสารพิษสารเคมีนะครับเพราะว่าเขาปลูกแบบกสิกรรมธรรมชาติ
เขาปลูกกินใช้ในบ้าน
ใช่ครับ
เหลือก็มีแจกจ่ายไปบ้างอย่างที่บอกเนี่ยเอามาฝากแจกด้วยสมมติถ้าแจกเองไม่ไหวก็มาฝากยักษ์กระโจนแจกได้
ใช่
และถ้าเหลือมากมายก็สามารถเอามาทำธุรกิจร่วมกันเอามาขายได้
ใช่ครับ เราเนี่ยจะเก็บของเหลือกินเฉพาะศิษย์ยักษ์กับโจรเท่านั้นศิษย์ยักษ์กับโจรต้องปลูกเพื่อให้พอกินก่อนตามหลักกสิกรรมนั้นไม่เอาด้วย
คนอื่นไม่เอา เพราะเราไม่รู้ว่าที่มาเป็นยังไง
ใช่ครับถ้าเรารู้ที่มาของอาหารเราจะมั่นใจได้ว่าอาหารนั้นดีต่อสุขภาพปลอดภัยแน่นอน10 ตารางวา50 ตารางวา100 ตารางวาก็ทำโคกหนองนาได้รับรองเลยครับชีวิตคุณจะรู้สึกว่าปลอดภัยเพราะคุณมีของกินที่คุณปลูกเอง
นี่มายักษ์กระโจนนี่นอกจากมีอาหารสมองแล้วนะคะก็ไม่พลาดละ อิ่มอร่อยอย่างรู้ที่มา เดี๋ยวก่อนจะไปรู้ที่มารู้ไหมว่าวันนี้เนี่ย ปลาชื่อปลาอังเกย คุณเคยได้ยินไหม แป้งเบอร์เกอร์เนี่ยค่ะแป้งขนมปังก็ทำมาจากมันพร้าว เดี๋ยวลองมาชิมปลา นี่เดี๋ยวลองชิมดูนะคะปลาอังเกย มันมีความมันเนื้อแน่นมันหอม ขนมปังก็อร่อยค่ะแป้งทำมาจากแป้งมันพร้าว ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เราทานได้อย่างสบายใจเพราะเรารู้ว่า ต้นสายปลายเหตุเขาคืออะไรของมาจากไหนอย่างไรแล้วที่สำคัญไม่มีสารเคมีก็แวะมาได้ที่ยักษ์กระโจนสัมมากรค่ะ มาดูว่าโคกหนองนา มีประโยชน์ยังไงคุณสามารถนำโมเดลนี้ไปทำเองได้ที่บ้าน นะคะแล้วก็สามารถ มาทานอาหารได้อย่างถูกใจรู้ว่า ของนี้มาจากไหน
ยักษ์กระโจนเนี่ยก็เก็บของเหลือกินจากคนปลูกทำธุรกิจที่อยู่บนอำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่เขา ใช้ชีวิตบนโคกหนองนาได้อย่างไรเขามีความสุขมากน้อยแค่ไหนเขาเปลี่ยนจากหนี้สินลดลงจนหมดหนี้อย่างไรไปติดตามกันดูได้ครับ
ร่วมเดินทางโดย เชียงใหม่สกายทราเวล
เดินทางมานะคะจากกรุงเทพมาเนี่ยมาที่อำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่นะคะด้วยสายการบินไทยเวียดเจ็ตค่ะลงสนามบินปุ๊บนั่งรถต่อมาอีกประมาณชั่วโมงนิดๆนะคะก็มาถึงตรงนี้ตอนนี้เรามาอยู่ตรงนี้มาดูว่าคนที่เขาเรียนโคกหนองนาเขามาทำเป็นอย่างไรสวัสดีค่ะพี่เสียง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมร้อยเอกปรวิทย์ปัญญารัตน์ครับตำแหน่งรองสารวัตรป้องกันปราบปรามครับ คือผมชอบ การทางด้านเกษตรครับมันจะทำให้ผมเนี่ยมีชีวิตที่เรียบง่ายและมีความสุข
พี่เสียงนี่นำทฤษฎีโคกหนองนานี่มาปฏิบัติยังไงบ้างคะ
คือหลังจากที่ผ่านอบรมเป็นลูกศิษย์อาจารย์ยักษ์กระโจนที่ฐานธรรมสมตองครับ
ค่ะ ค่ะ
ความที่ว่า มีไฟที่อยากจะทำเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงในรูปแบบของโคกหนองนากลับมาผมรื้อแปลงทำเป็น
ค่ะ
คนาทองคำแล้วก็ทำเป็นนาแปลงใหญ่ไปเลยครับครับ พื้นที่ของผมมีทั้งหมด3 ไร่ 1 งานครับ
ก็เรียกว่า3 ไร่ 1 งานเนี่ยพี่เอามาแบ่งทำโคกทำหนองทำนาอะไรยังไงบ้างคะ
ทำนา1 ไร่ครับ ทำหนอง1 ไร่ครับสร้างบ้าน1 งานครับ
1 งาน
แล้วก็ที่เหลือก็ปลูกไม้ผล ครับ เราต้องสร้างพื้นฐานของความมั่นคงทางอาหารของเรา
กินอะไรก็ปลูกอย่างนั้น
ครับผม
นะก็คือพอหมดฤดูนาพี่ก็ลงผัก
ครับ ใช่ครับ
แล้วปลูกผักที่เราชอบทั้งนั้น
แล้ว ใช่ครับ
คือไม่ได้ปลูกผักเกี่ยวกับแบบเอ้ยตอนนี้ตลาดเขาต้องการอะไรไม่ใช่
อ๋อไม่ครับ
แล้วถ้ามันสวยๆแล้วมันเหลือค่ะพี่
ผมก็เอาไปแจกครับ เหลือก็ไปขายบ้างครับสมมติผมไปโรงพักนะครับผมก็หิ้วไปสักถุงสองถุงครับ
โอ้
ไปฝากเขาครับ
พอเห็นผู้กองมาแล้วนี่ดีใจเลย
ครับ
อ๋อเนี่ยตาม step เลยไงเหลือกินแล้วเอาไปแบ่งปัน
ครับ ครับ ครับ
แบ่งปันเสร็จมันยังเหลืออีกก็เอาไปขายมาเป็นรายได้ของครอบครัวได้อีก
ครับผมตั้งใจแล้วว่าผมไม่ได้แสวงหาเงินครับ ผมแสวงหาความสุข เพราะฉะนั้นเลย ผมได้รับความสุขจากคำขอบคุณจาก ที่เขาให้ผมมาครับ แล้วมันก็เป็นกำลังใจที่ว่าผมก็ปลูกผักไปเรื่อยๆครับมีเหลือก็ไปแบ่งปันครับ
โคกหนองนาไม่ได้เป็นเพียงแค่ภาพที่เห็นแต่มันเป็นการสอนการใช้ชีวิตแบบพอเพียงไม่ได้หมายว่าทุกคนต้องมาเป็นเกษตรกร คนเมืองก็เป็นคนที่ใช้ชีวิตพอเพียงได้
อันนี้เป็นโคกคือว่าขุดดินจากบ่อครับ
ค่ะมาไว้วันนี้
แล้วเอามาไว้บนนี้เพื่อ ทำเป็นโคกรูปแบบโคกหนองนาหรือว่าเนี่ยมันเป็นการออกแบบชีวิตของตัวเองครับครับ
แล้วโคกของพี่แบบนี้คืออะไรอะคะ
นี่เป็นโคกที่ว่า ในอนาคตอาจจะ สร้างเป็นบ้าน
เล็กๆ
ครับ
ส่วนอันนี้หนองพี่ใหญ่เหมือนกันเนาะ
ครับ อันนี้ในเสมิงยังไม่มีครับกุ้งก้ามกรามครับ
อยู่ในนี้
ครับ
โอ้คือเลี้ยงเพื่อจะเอาไว้บริโภค
ใช่ครับ
แบบว่ายังไม่รู้หรอกว่ามันจะใหญ่ขนาดไหน
ครับ
ภัยธรรมชาติโรคระบาดวิกฤตเศรษฐกิจและวิกฤตการเมืองที่เกิดขึ้นแล้วทั้งนั้นเนี่ยเป็นระเบิด4ลูกที่ในหลวงรัชกาลที่9เตือนเอาไว้ ในยุคเงินทองเป็นของมายาข้าวผักปลาสิของจริงงั้น ใครก็ตามที่อยากจะมีความสุขโดยเฉพาะคนที่คิดว่า อยากจะใช้ชีวิตพอเพียงก็มาเรียนรู้กับเรา ยักษ์กับโจร
หนองหนึ่งเลี้ยงกุ้งก้ามกรามอันนี้หนองสองเลี้ยงอะไรคะ
หนองนี้เลี้ยงปลาหมอเทศครับ แล้วก็ปลาตะเพียนแล้วก็ปลานิลครับ
พี่เสียงนี่ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์วันหยุด เลิกงาน
ครับ
ค่อยๆทำของเราไป
ครับ
ใช้เวลานานแค่ไหนคะในการทำโคกหนองนาของเรา
ผมเริ่มตั้งแต่ปี 2562 เพื่อที่ว่าจะสืบสานต่อยอดศาสตร์ของพระราชาเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ผมมีโรคประจำตัวคือเป็นโรคไมเกรนครับ แต่ผมมาได้ลงมือกับ เกษตรเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติ โรคที่เป็นโรคไมเกรนมาหลายปีนะผมมันหายไปครับ ผมก็เลยว่ามันให้ผมความสุข ทั้งร่างกายและจิตใจของผม ผมก็เลยคิดว่ามันเป็น ธรรมชาติบำบัดอย่างเงี้ยครับ
มีเพื่อนๆไหมมาช่วยกันมีไหมเนี่ยคะ
ตาม ทฤษฎีบันได9ขั้น เราก็มารวมกลุ่มกันครับกลุ่มโคกหนองนาอำเภอเสมิงครับมีการเอามือเอาม่วนสามัคคีกันครับ เดือนละ1ครั้งครับ
เอามือเอาม่วนนะ
ครับวันนี้ก็มี เพื่อนๆแถวละแวกใกล้เคียงนี่ครับมา
ค่ะ
จะมาช่วยปลูกมันอลูครับแล้วก็ฟักแมวครับ หรือว่าซายองเต้นะครับ
จริงๆแล้วทฤษฎีมาจากวิถีปฏิบัติวิถีชุมชนวิถีจิตใจของเราเองด้วยเนาะเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวันนี้เขาเอามืออะไรแล้วก็ทำยังไงกันแล้วเดี๋ยวมีใครมาช่วยบ้างเยอะแค่ไหนเนาะ
ครับ
พี่โสดนี่คือมาจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเสมิง
ครับ
ในเรื่องของการส่งเสริม
ใช่
โคกหนองนาที่อำเภอเสมิงค่ะ
ครับครับเราปฏิบัติให้เขาเห็นก่อน แล้วก็จากนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเครือข่ายปากต่อปาก นะครับ ก็ชักชวนกันไปแบบเพื่อนเพื่อนฝูงนะครับ หรือว่าคนที่มีศรัทธาในแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียงเหมือนกันนะครับ เราทำมาได้1 ปีเนาะสมาชิกตอนนี้40
ค่ะ
ครอบครัว อย่างวันนี้นะครับก็จะมีสมาชิกของเราส่วนหนึ่งที่มาร่วมกิจกรรมเอามือตรงนี้ด้วย
อืม
ก็ในกลุ่มของโคกหนองนาอำเภอเสมิงก็เราได้เห็นการ อยู่กันแบบพี่แบบน้องครับมีการแลก เมล็ดพันธุ์กันครับอย่างสวนของผมเนี่ยบางสิ่งบางอย่างอย่าง ต้นมะกอกต้นนี้ครับต้นเขียวๆนะครับ ก็เพื่อนเอามาให้ครับ
ซึ่งการหมุนเวียนในเรื่องของแรงงานนะครับแรงงานแล้วก็ความองค์ความรู้
ค่ะ
รวมถึงเมล็ดพันธุ์นะครับ
ค่ะ
ในพันธุ์พืชต่างๆที่เรามาแลกเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะ
ค่ะ
ครับ
ก็คือเรียกว่าเราไม่ได้เดินไปคนเดียว <laughs> You never walk alone
ใช่หมู่เฮาโคกหนองนาอำเภอสะเมิงใส่รหัสพร้อม3 2 1
พร้อม ไปพร้อม
เดี๋ยวช่วยกันกำก็จะมีเป็นพวกเนี้ยสัญลักษณ์ ในการสร้าง ความพร้อม
อ๋อนี่ฝั่งฝ่ายเตรียมดิน ปุ๋ยใส่ เดี๋ยวให้ทำนี้ให้อ่ะ นี่
เออ
นี่ได้กะ อย่างนี้อ่ะ
เป็นน้อยซะ
เรา
มันหมอออกนะ
ต้องเปิดตรงหน้าไว้ให้ นี่ไงเราเอามือแล้วก็เราม้วนด้วยไหมเอามือเอาม้วนก็คือทำกันไปเนี่ยสนุกดูซิพี่มีรอยยิ้มหัวเราะต่อกันสิ <laughs> เคยทำไปแล้วแบบว่าพูดไม่เข้าหูกันทะเลาะกันไหมคะ
โอ้ประจำครับบ่อย
ไม่มี นะ <laughs> ต้องห่มดินเอาไว้ เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช
โคกหนองนาก็คือการออกแบบชีวิตครับ ถ้าเราอยากมีชีวิตแบบไหนเราต้องออกแบบเองเราชอบตอนเช้าเราตื่นมาเราอยากเจอสภาพแวดล้อมแบบไหนนะครับเราอยากมีปศุสัตว์แบบไหนเราอยากจะปลูกพืชแบบไหนมีป่าแบบไหนนะครับพวกนี้เราต้องทำเองแล้วออกแบบเองนะครับสุดท้ายโคกหนองนาก็คือการออกแบบชีวิตของเราให้มีความสุขครับ
ร่วมเดินทางโดย โรงแรมสไมล์ล้านนา
โอ้โหเดินทางกันต่อเข้ามาในตัวเมืองเชียงใหม่นะคะนี่มากับนี่เลยค่ะเชียงใหม่ Sky Travel นะคนขับนี่ถือว่าสุดยอดขับให้หลับนั่งหลับมาสบายเลยทีเดียวนะคะก็คุณสามารถเรียกใช้งานได้ใช้บริการได้นะเชียงใหม่ Sky Travel นะคะรถสะอาดสะอ้านค่ะคนขับปลอดภัยมาก เรามาที่นี่โรงแรมสมายล้านนาค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปพักกันที่นี่วันนี้แล้วจะไปดูกันว่าโคกหนองนาของที่นี่เป็นยังไงไป ไม่คิดเลยค่ะว่า ท่ามกลางเขาเรียกว่าใจกลางเมืองเชียงใหม่นะยังมีบรรยากาศแบบนี้ดูสิเหมือนอยู่บนดอยอะนะคะตอนนี้นะอยู่กับคุณไพศาลสุขเจริญนะคะซึ่งเป็นเจ้าของสมายล้านนานี่พื้นที่แห่งนี้ที่เรายืนอยู่นะคุณไพศาลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับโรงแรมของเรานะฮะสมัยล้านนาเราก็คือเราใช้แนวง่ายๆก็คือพวกผมไปอบรมโครงการกับอาจารย์ยักษ์
ค่ะ เราสิทธิ์เดียวกันเราสิทธิ์เดียวกัน
อาจารย์ยักษ์ ครับ เราไปอบรมที่ฐานธรรมสัมปะตองเป็นรุ่นที่1เลยเรามีที่อยู่กลางเมือง
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมีความคิดแนวคิดอันหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
เราจะสร้างโรงแรมในแนวของโคกหนองนาโมเดลอยู่ข้างในอาจารย์โก้บอกว่า กลางเมืองเนี่ยนะผมบอกใช่ครับ ที่เราคิดสิ่งที่เราทำเนี่ยสามารถไปใช้กับประโยชน์กับทุกๆคนเราก็เลยมีความคิดว่าแน่วแน่ว่าเราจะใช้โคกหนองนาโมเดลอยู่ในโรงแรมของเรานะครับ
ทำโคกหนองนาใจกลางเมืองเชียงใหม่เนี่ย
ใช่ครับ
ถือว่านี่ขนลุกอะเนี่ยฟังแล้วขนลุกถือว่าสุดยอดนะคะ
คือเรามีบ่อน้ำที่อยู่กลางที่ของเรา
ค่ะ อันนี้ มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วเราก็ออกแบบโรงแรมให้มันอยู่ล้อมรอบบ่อแล้วก็สูบน้ำในบ่อเนี่ยมาใช้สำหรับรดต้นไม้
ค่ะ ค่ะ
ทำนาในสวนเราด้วยมันตอบโจทย์
ค่ะ
เรื่องการใช้น้ำเราไม่ต้องไปเสียค่าประปา
ต้นไม้มีไว้ก่อนอยู่แล้วไหมคะ
ต้นไม้ต้นใหญ่ๆมีเรารักษาไว้เราไม่ตัด
ต้นใหญ่ๆ ก็ คือออกแบบ เอาหลักๆคือของที่เขามีใหญ่ๆเอาไว้อยู่
ใช่
แล้วที่เหลือค่อยเอามาประกอบร่างลง
ใช่
พื้นที่5ไร่เนี่ยเป็นโรงแรมทั้ง3แล้วค่ะ
ใช่ครับ
แล้วเหลือ2ไร่มาดู2ไร่ของคุณไพศาลนี่
2 ไร่เนี่ยเราก็มาออกแบบว่าในโคกหนองนามันจะมีอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับหลักๆก็คือ1เราต้องมีคลองไส้ไก่ด้วย
นะ
คลองไส้ไก่ก็คือเราจะขุดรอบๆให้ไหล
เลยใช่ไหมคะ
นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็หนองขุดหนองก็คือเรามาทำเป็นโคกข้างบนสร้างบ้าน
เป็นน้อง นี
เราก็ทำเป็นร้านกาแฟขึ้นมานะครับให้คนที่เข้ามาพักผ่อนมาอะไรมาดูว่าเป็นยังไงบ้าง
่ ค่ะ ค่ะ
ส่วนตรงนี้เราก็พยายามทำให้เขามองเข้ามาเสร็จแล้วเห็น เป็นนาขั้นบันไดเล็กๆมันจะเป็น slope ไหลลงไปนะครับ คลองไส้ไก่ต่างๆที่เราไหลมาเราก็จะมีเลี้ยงปลาด้วย นะฮะเลี้ยงปลาเหมือนในชีวิตจริงเลยก็คือปลามีตะเพียนมีปลานิลปลาอะไร
ค่ะ ในเนี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่โควิดที่ผ่านมา เราใช้วิธีก็คือปิดโรงแรม
เราปิด เราปิดโรงแรมเลยเรากินอยู่ในนี้เลย
เรากินอยู่ในนี้เลยเราปลูกผักกินเองทุกอย่างแล้วที่สำคัญเราให้แขกของเราได้กินอาหารที่ไม่มีเคมีผสม
อ๋อ
อันนี้เป็นสิ่งที่เราตั้งใจสลัดที่เราใช้ในโรงแรม6 เดือนเนี่ยเราไม่ได้ซื้อเลย ในช่วงที่กำลังถ่ายทำตอนนี้เนี่ยก็คือว่าเราเพิ่งเกี่ยวข้าวไป
ค่ะ
พอเกี่ยวข้าวเสร็จการปรับหน้าดินเราจะต้องให้ปุ๋ย
ปลูกอันนี้ ค่ะ
ขึ้นมาก็คือเราปลูกปอเทือง
ค่ะ
ประมาณเดือนครึ่งถึง2 เดือนเขาจะโตแล้วเราก็ไถกลบ
ค่ะ ไถกบไป ค่ะ
มันก็จะสร้างปุ๋ยขึ้นมาในดินให้เราได้นะครับการที่เราทำที่เนี่ยอยู่กลางเมืองเชียงใหม่
ค่ะ ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เราประสบความสำเร็จที่สุดก็คือคนที่เข้ามาพัก
ค่ะ
เข้ามาพักเสร็จเขามาดูเสร็จแล้วเขาบอกว่าวิธีทำเนี่ยเอาไปใช้ได้ในชีวิตจริงเราก็ให้คำปรึกษาเขาตอนนี้มีประมาณ 40-50 แปลงที่ทำมาดูของเราเสร็จ แล้วก็กลับไปทำในสวนของตัวเองอันนี้เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ว่าที่เราทำไว้ไม่เสียเปล่า
ค่ะ
เราก็ดีใจนะดีใจเสร็จแล้วว่าสิ่งที่เราไปอบรมมาเรามาใช้ได้จริงในชีวิตเราก็ไปเยี่ยมเขาของเขาทำสวย
ค่ะ อ
มากเลยตอนืนี้ออกมาแล้วที่สำคัญบ้านหลังที่พวกผมเรียกว่าบ้านพ่อเป็นร้านกาแฟมีเป็นที่ประชุมเล็กๆมีคนมาถอดแบบเราแจกแบบไป20กว่าแบบแล้วมีคนไปสร้างโครงการของในหลวงรัชกาลที่9ที่
ม ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ท่านคิดให้คนไทย
ค่ะ
ใช้ เพื่อให้ตอบโจทย์ว่าความจริงก็คือเราต้องมีชีวิตประจำวันเป็นยังไงสามารถดำรงชีพได้
ค่ะ
โคกหนองนาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ ตอบโจทย์ที่สุดของคนไทยเลยข้อที่หนึ่งก็คือสามารถดำรงชีพได้เองส่วนอีกข้อหนึ่งที่สำคัญก็คือคุณภาพชีวิตเปลี่ยน นะครับคุณภาพของชีวิตก็คือเราไม่ต้องไปสัมผัสกับเคมีเพราะเราปลูกเองกินเอง
คุณไพศาลที่นี่เอามื้อกันบ้างไหมคะ
ครับรุ่นแต่ละรุ่นก็จะมีที่อบรมไปแล้วเนี่ยมาเอามื้อเราตั้งกลุ่มขึ้นมาชื่อว่าเอามื้อสามัคคี
อืม อา
ก็จะเป็นกลุ่มใหญ่ตอนนี้มีอยู่หลายร้อยคนนะ
ค่ะ
วันเกี่ยวข้าวที่นี่เคยทำพิธีบายศรีแล้วทุกคนก็มาช่วยเราเกี่ยวข้าว
ค่ะ ค่ะ
วันเดียว นะฮะประมาณสัก3 ชั่วโมงเราทำเสร็จหมดเลยทั้งสองแปลงทั้งฝั่งในโรงแรมกับฝั่งข้างนอก
ค่ะ อืม
แล้วเราก็ตากแห้ง
ค่ะ
ตอนบ่ายๆเราก็ตีข้าวนวดข้าว
ก็คือเสร็จ
ที่สำคัญก็คือแขกที่มาพักโรงแรมเรามีส่วนร่วมเราแจ้งไปเสร็จแล้วเข้ามาร่วมงาน
ค่ะ คือเขามาเนี่ยเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
ใช่
อยู่ตรงนี้เลย
เราจะมีที่ตำข้าวใช้ขาเหยียบ
ค่ะ
แล้วใช้มือตำเขาก็ตำเสร็จแล้วก็ฝัดข้าวเอา
ฝัดข้าวค่ะ
ให้เหลือเด็กข้าวเม็ดข้าวเสร็จ
ค่ะเอาข้าวเปลือกเอาเปลือกออก
ใช่แล้วก็ไปหุงกินตอนเช้าให้เขามาทานของเขาเอง
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮเรียกว่าเกี่ยวเองตำเองหุงเองกินเองค่รบเลย
ใช ใช่ให้เขาอยู่กับเราแล้วก็เขามีความสุขเขาก็ได้เรียนรู้
ค่ะ
วัฒนธรรม ของคนไทย
ค่ะ
ว่าเป็นยังไงนะครับ
เอาเป็นว่าชวนกันค่ะมาที่สมายล้านนาแห่งนี้นะคะโรงแรมสมายล้านนาแห่งนี้เนี่ยมาเรียนรู้มาอยู่มากินข้าวที่เราเกี่ยวเองตำเองหุงเองนะคะหายากมากกับบรรยากาศแบบนี้ feel แบบนี้ท่ามกลางเมืองเชียงใหม่แบบนี้อยู่ใจกลางเมืองด้วย
ครับ
มากันค่ะสมายล้านนาค่ะ
ครับ สมัยล้านนาโรงแรมสมัยล้านนาเชียงใหม่นะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
ค่ะ สำหรับเที่ยวไป Like a Local ก็ต้องขอขอบคุณค่ะเมืองไทยประกันชีวิตนะคะที่เดินทางกับเราไปทุกที่ทั่วประเทศไทยและทั่วโลกเลยนะคะครั้งหน้าเราจะไปไหนเราจะมีเรื่องอะไรมาเล่าให้คุณฟังก็อย่าลืมติดตามเราค่ะ
ขอบคุณครับ
คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาอยู่ที่นี่เนี่ย เขาอยู่กันยังไงเขากินเขาเที่ยวแบบไหนอย่างไร
雑煮餅อาหารที่เทศกาลบุก
อัน บุก
บุก
อ๋อแต่ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
こんにゃく
คอนยักโรงแรมที่ตกแต่งแบบมินิมอลสไตล์ญี่ปุ่นเลย
ข้างใน ข้างในจะได้อยู่ใช่ไหมครับนุ่มใช่ไหมครับ
นุ่ม ข้างนอก